กรุงเทพเขามีหมูกระทะอยู่เหรอ
คุณธวัชชัยจะเลี้ยงค่ะพ่อ
ให้สุที่ดาบ
นะ จริงเหรอ
สองร้อยแปดสิบสี่ท่านทักทายสวัสดีนะครับ
อิวยังไม่ได้กินข้าวเลย
เธอจะกินอะไรมาล่ะ
ก็เลี้ยงหมูกระทะไงเย็นนี้ คุณธวัชชัยจะเลี้ยง
เออเดี๋ยวไป นั่นแหละ
จะกิน
พี่น้องสนิท
หมูกระทะของเท่าแก่สวนฝรั่ง
ภูเบศครับ
เนาะ ของแก่ปากซ่อง
ฝรั่งตายหมดแล้ว
สงสารเราก็สงสารอยู่ แต่ก็เนี่ยดุดุเอสไปอย่างนั้นแหละ แล้วนี่ก็เออดีใจก็ขอบคุณ
ทักทายสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากๆเลย จริงจริงจริง แต่ว่าจะขอบคุณกว่านี้ไม่ต้องไปแกงเยอะนะในบ้านทางอะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นไปด้วยอุ้ย
ฉันแกล้งอย่างฉันไม่ได้แกล้งอย่าง
อีลีเมื่อคืนนี่นอนตื่นมาไหมเธอเห็นฉันบอกบอกว่า อัน เธอบ่ต้องส่งยังลงไปบ้านหักเด้อบางเถื่อฉันนอนฉันเอียงส่วนตูไปสินะเธอหมาเอาลงไปนะ ฉันจนเก็บไปฝัน
ไม่ได้เห็น
ฉันฝันลาย เออบ่ต้องเอาลงไปจะไปเสือเล่าแอดนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อครับแรงใจแรงเฮียน
เออ
ผู้ผ่าจะผู้ฮอดพี่
ลำละคน
ไม่ไม่ต้องเอาลงหรอก
สวัสดีครับพี่นกาลิกาสวัสดีนะครับพี่
จะไปเสือเล่าแอดนะแล้วสั่งยังไงไปตามเล่า